สวัสดีค่ะพี่น้องยายจ๋าพามาส้มดอกไม้เนาะค่ะเนาะ <laughs> ดอกฟันสิงโตค่ะพี่น้อง อืม กินได้ค่ะพี่น้องเอาไปแกงเพิ่นว่าไปแกงคือผักขี้เหล็กนี่เด้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มายายจ๋าพามายางพุ่นมายางมาส้มเนาะสถานที่สวยๆงามๆค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องยายจ๋าพามาเก็บหญ้าหวานค่ะพี่น้องกำลังสิขึ้นซ่อมดอกค่ะ นี่ก็บ่งามคือเฮาปลูกแล้วเนาะนี่กำลังขึ้นซ่อมดอกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันอยู่สวนยายจ๋าบ่ทันได้อัน ทันได้เก็บมัน นี่ค่ะกำลังสิขึ้นซ่อมดอกค่ะ ค่ะ กำลังขึ้นซ่อมดอกค่ะพี่น้องนี่หญ้าหวานค่ะพี่น้องนี่ หญ้าหวานเนาะ ยายจ๋าพามาเก็บเอา นี่ กำลังสิเป็นซ่อมคือดอกผักกาดนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ นี่ นี่ค่ะ ค่ะหญ้าหวาน ไปลวกกินกับส้มซื่อล่ะค่ะพี่น้อง กินได้ค่ะพี่น้อง นี่แหละพันคันย่ามมัน ผักมันโป่งเฮาก็หาเก็บกินผักได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาบ่ต้องไปซื้อดอกผักไทยเฮามันแพง เฮาก็บ่ต้องไปซื้อเฮาหาเก็บกินที่เฮาเก็บได้นี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ผู้นั้นมันเป็นป่าเฮาก็เลือกเอาต้นมันงามค่ะพี่น้อง ต้นใดบ่งามเฮาก็บ่เอาเนาะนี่ มันขึ้นดอกตูม นี่ค่ะพี่น้อง ดอกมันตุ่มๆ ค่ะก็มีต้นงามต้นบ่งามคือกันล่ะค่ะ ต้นใดงามเฮาก็ค่อยเอาต้นใดบ่งามเฮาก็บ่เอา นี่ค่ะ เก็บผักค่ะ พี่น้องคะฮู้บ่ว่าดอกอีหยังคะ นี่ค่ะดอกแอปเปิลค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะดกคักดกแน่บ่ โอ้ยพุ่นน่ะดอกแอปเปิลเนาะ ต้นนี้ยายจ๋ามาย่างริมทะเลบ่นี่สิมาเก็บสุปีสุปีค่ะพี่น้อง มาไว้เก็บสุปีพุ่นน่ะดกดกค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ นี่ล่ะบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นค่ะต้นไม้ดอกผลไม้ดกมันก็เป็นดกคักดกแน่อันคือธรรมชาติเด้อค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ คือต้นบักม่วงนี่ล่ะเนาะคือดอกบักม่วงนี่ล่ะค่ะ พาพี่น้องมาเดินเที่ยวชมเอาบรรยากาศค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะริมทะเล สิพามาเบิ่งผักเก็บผักโอ้ยลมแห้งค่ะพี่น้องมีแต่เสียงลมเนาะ พี่น้องคะ ยายสาพามาเก็บผัก ขนาดทะเลเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง งามงามค่ะพี่น้อง ไปค่ะ เก็บเอา ค่ะพี่น้อง มีสองเงา มีสองช่อค่ะพี่น้อง มันใบมัน โอ้ย ขอซะนะ พี่น้องงาม ค่ะพี่น้อง ยายจ๋าก็ได้มาได้คะน้าค่ะ ค่ะพี่น้องริมทะเลเป็นดอกไม้ที่สวยงามค่ะ ในคุณน่ะออกดอก ดอกสวยงามคักเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเอาไปปลูกไว้สวนบ่ นะคะพี่น้องสวยงามค่ะ ค่ะยายจ๋าได้อีกแล้วสองต้นค่ะพี่น้อง เก็บผักคะน้าทะเลค่ะ ค่ะพี่น้องนี่มันหญ้าตั๊กแตนบ่คะพี่น้อง พี่น้องว่าแม่นบ่นี่ค่ะ นี่ มันหญ้าตั๊กแตนบ่นี่ค่ะ พี่น้องคะแม่นบ่คะ นี่ หญ้าตั๊กแตนมันกำลังเกิด นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวจ้าก็ว่ามันแม่นล่ะค่ะพี่น้องนี่ มันก็เป็นเป็นเป็นคนละเป็นคนละแบบกันค่ะ มีแบบมีแบบหนึ่งอีกเด้อค่ะพี่น้องน้อยๆนี่ แบบนี้ก็แบบไอ้ มีแบบหนึ่งอีกต่างหากเนาะ ค่ะพี่น้องเพิ่นกำลังสิเกิดค่ะหญ้าตั๊กแตนค่ะพี่น้อง เห็นมานี่อีกค่ะนี่ค่ะมีอีกกะเกาะหนึ่งค่ะ ค่ะพี่น้อง ค่ะพามาเก็บหญ้าตั๊กแตนมันเพิ่นก็มีดอกพร้อมเด้ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็มีดอกของเพิ่นเนาะ <coughs> นี่ค่ะกอนี่งามงามคักค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเพิ่นกำลังขึ้น กำลังงาม อืม อืมเพิ่นกินเพิ่นเป็นมันๆค่ะพี่น้อง ยอดเพิ่นกำลัง <coughs> กำลังปงงามๆค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เป็นตระกูล เป็นตระกูลถั่วล่ะค่ะพี่น้องนี่ ค่ะกินเป็นมันๆคือถั่วนี่แหละค่ะ ค่ะพี่น้องอยู่ริมทะเลมีทั้งดอกไม้มีทั้งผักเนาะค่ะเนาะ อืมแล้วแต่สิเลือกอยาก แล้วแต่สิเลือกเอาค่ะพี่น้อง เลือกอยากเลือกกิน เลือกเอาค่ะพี่น้องเลือกเอา เบิ่งในมันกันนะในมันมีบ่ บ่ในมันไปปลูกได้บ่นี่ <laughs> เดี๋ยวมันแก่ก่อนยายจ๋าก็สิมาเอาในไปปลูกที่สวนค่ะพี่น้อง มึงเนี่ยสวยงามค่ะ นะ เอาของสวยๆงามๆมาฝากเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ <laughs> มาเที่ยวมาส้มมาเบิ่งนำกันค่ะยายจ๋าพามาย่างริมทะเลค่ะมาเก็บผักค่ะ เก็บผักค่ะพี่น้องบรรยากาศมันหนาวก็เลยย่างมาผู้เดียวเลยพ่อใหญ่เพิ่นกลับไปอยู่รถเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พามาเบิ่งเก็บผักพร้อมแล้วก็มาส้มดอกไม้สวยๆงามๆนำกันค่ะพี่น้อง <laughs> จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้า ยายจ๋าสิพาไปเบิ่งอันใดต่อก็จั่งค่อยติดตามกันมาเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ